ฮัลโหล อันยองทุกคน vlog นี้เบลอยู่ที่ Baba Beach Huahin อุ้ย วันนี้เบลอยู่ Baba Beach Huahin นะคะ ในโซนของ Resident วันนี้เบลจะมาพา room tour ให้ทุกคนได้ดูห้องของเบลกันนะคะ ว่าห้องของเบลที่พักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง Baba Beach เนี่ยเขาเป็นเครือเดียวกับสีพันวานะจ๊ะ บอกเลยว่าห้องสวยมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเขาไปดูที่ห้องกันนะคะ หน้าบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นโซนของใครโซนของมันนะจ๊ะ เข้ามาดูในห้องกัน อันนี้คือส่วนในห้องรับแขกนะจ๊ะ อ่า มีคุณนายแม่หนึ่งกลุ่มอยู่ตรงนั้น คุณนายแม่ ตรงนี้จะเป็นส่วนสระว่ายน้ำที่อยู่ใน Resident ของเรานะคะ อ้าวคุณแม่สวัสดีค่ะ ว้าว แม่ คือถ้าแม่ตกลงไปในน้ำเนี่ยนะ บ่อเนี้ยมันลึกเมตรสามสิบแม่จมเลยนะ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำนะคะ ที่อยู่ในห้องของเรา อันนี้คือโซนห้องครัวของเรา นี่คือห้องทานข้าวนะคะ สวยมากนะจ๊ะ อันนี้ห้องครัว นี่ห้องนอนใหญ่ของเรา ห้องนอนใหญ่ในที่นี้ก็คือเป็นห้องนอนที่สามารถที่จะเดินลงสระว่ายน้ำของเราเมื่อกี้ได้เลย ในห้องน้ำก็จะมีอ่างให้ค่ะ ที่อาบน้ำนะคะ บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องนอนอยู่สามห้องด้วยกัน คือห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกสองห้องนี่เราก็จะขึ้นบันไดมาชั้นสอง รูมทัวร์ห้องนอนอีกสองห้องกันมีชุดคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะคะ มีชุดคลุมอาบน้ำสองชุด แล้วตรงนี้เขาก็จะมีรองเท้าแตะให้เผื่อว่าเราใส่ตอนที่เราไปว่ายน้ำอะไรแบบนี้ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่มีลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าจะมีติดวิวสระว่ายน้ำเล็กๆ นี่ เป็นห้องที่มีระเบียงออกไป สามารถเซฮายคนว่ายน้ำอยู่ได้ แล้วก็ห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกคน นี่กำลังจะเดินไปทานอาหารเช้านะคะ ก็คือโซนอาหารเช้าเนี่ยจะอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรตรง reception นะคะ แล้วก็เบลอยู่ในโซนของ Resident ใช่ไหมก็คือจะเป็นห้องพักที่แบบว่าไม่รวมค่าอาหารเช้า ก็สามารถที่จะ ไปทานได้ แต่ว่าก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นอยู่ในโซนอื่นนะน่าจะ include มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่นี่เขาจะมีเมนูมาให้นะคะ นี่ก็เลือกตามเมนูได้เลย เพราะว่าเขาจะ cook สดให้เราเลยนะคะ ครัวแบบ open เลยแบบนี้นะ ถ้าเดินมาจากทาง Resident มาทาง Beach Bar นิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับทะเลซึ่งสวยมากๆเลย ที่นี่เขาก็จะเกลี่ยทรายไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมี swimming pool ที่ติดกับทะเลเลย อากาศดีมาก ยิ่งตอนช่วงเย็นๆนะ บอกเลยว่าอากาศดีสุดๆ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยคิดว่าอยากจะมาพักผ่อนนะคะ อยากมาเที่ยวทะเล ก็สามารถมาที่นี่ได้ ที่นี่คือ Facility ค่อนข้างครบมาก แล้วก็ Pool villa เป็นของตัวเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเล่นได้โดยที่แบบว่าไม่ไม่มีจำกัดเวลาปิด เอาจริงๆ คือเหมาะมากๆกับการที่จะมากับเพื่อนๆ มากับครอบครัวนะคะ มาพักผ่อนกันในช่วงปีใหม่หรือในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจก็ลองมาพักผ่อนได้นะจ๊ะ ห้องสวยมากเหมาะกับการพักผ่อนสุดๆเลยทุกคนคือดีมากชิลมาก และอีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยไม่ไกลด้วยนะคะ ก็คืออยู่ที่ Huahin นั่นเองนะจ๊ะ โอเคสำหรับ vlog นี้ไปแล้ว ไว้มาเจอกัน vlog หน้า See you อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาเดี๋ยวไว้เบลจะพาเที่ยวพาทัวร์ไว้เดี๋ยวมาเจอกัน vlog หน้านะคะสำหรับ vlog นี้ไปแล้วบ๊ายบาย